สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการลงโปรแกรม PhotoScape นะครับ เป็นโปรแกรมที่ทำเกี่ยวกับรูปภาพนะฮะ คงหลายๆคนคงเคยใช้อยู่ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการลงโปรแกรม เริ่มตั้งแต่ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แล้วก็มาติดตั้งในเครื่องคอมของเราครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก็ไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า PhotoScape สามจุดหกจุดห้า นี่เป็นรุ่นเก่าหน่อยนะฮะ แต่ว่าใช้ดีครับ แล้วก็ลิงก์แรกนี่เลยครับ เราก็กดเข้าไป ก็มาที่ตัวนี้ แล้วก็เราก็กดที่ดาวน์โหลดครับ รอสักพักนะฮะ เครื่องเราก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์มาติดตั้งในเครื่องเราครับคิดว่าหลายๆคนคงเคยใช้โปรแกรมนี้นะฮะ ผมก็เลยมาสอนงานการติดตั้งนะครับ ไม่ยากครับ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการติดตั้ง เราก็คลิก I agree ครับ ก็ install ไปเลย เขาถามว่าจะ install Google ได้ไหม ในในที่นี้ผมไม่เอาครับ ผมก็เลยติ๊กออกแล้วก็คลิก next ไปครับ เราจะปิดหน้าต่างหลักไปนะครับ ก็ทำการติดตั้งโปรแกรมอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้โปรแกรมก็ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ จะสังเกตว่าจะมีไอคอนขึ้นมาที่หน้าจอเราครับ เราก็กด Finish เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะรัน PhotoScape ขึ้นมาให้เราเห็นเลยครับตอนนี้โปรแกรม PhotoScape ก็เรียบร้อยนะฮะ ก็พร้อมใช้งาน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้งานอะไรก็พิมพ์เข้าไปดูนะฮะ คือลูกเล่นเยอะแยะครับ ครับ เป็นถ่ายภาพหน้าจออะไรพวกนี้นะฮะ ต้องไปลองลองดูครับ ก็อันนี้ก็เป็นลิงก์หน้าเฉยๆก็ปิดไปเฉยไม่มีอะไรนะครับ ก็โปรแกรมนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เอ่อ เป็นโปรแกรมเล็กๆนะฮะ แต่ใช้กันแพร่หลายนะครับ ขอถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ดาวน์โหลดแล้วลองติดตั้งดูครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ